เราก็เตรียมตัวไปสิว่าแบบว่า มีความแบบลีลาของเรา
คืออย่างนี้ลูกเวลาพี่ตั๊กอะได้รับหน้าที่มาเวลาเป็น guest ในคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยพี่ตั๊กจะต้องแบบว่าแอบเตรียมตัวแอบซุ่มไว้อะไรเงี้ยค่ะแบบไม่บอกว่าเราจะเล่นอะไรเราจะพูดคุยอะไรบนเวทีอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมาพี่ตั๊กจะทำหน้าที่ให้ดีทุกครั้งอ่ะ อะไรเงี้ยให้แบบว่าเอ้ย ให้ทุกคนต้องได้ความรับได้รับความสนุกกลับไปพี่จะทำอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดใช่ไหม
ใช่
คอนเสิร์ตพี่แจ้อะไรเงี้ยอุ้ยดีใจเมื่อกี้เห็นมีพี่ๆนักข่าวบางท่านได้ไปดูอะไรเงี้ยบอกสนุกมากเลยเฮ้ยแล้วก็โอเคเราก็ดีใจนะลูกเนาะ
คอนเสิร์ตเยอะนะแม่
แต่แม่บอกลูกไว้นะว่าแม่จะไม่รับเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแม่งานนะคือเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตอะเคยใช่ไหม
งานก็เยอะ อ๋อ คือจะไม่เอา
ไม่เอา
ทำไม
แม่ชอบเป็น guest
เพราะอะไร
เป็นมือปืนรับจ้างดีกว่า
เรา ศิลปินทุกคนมีความฝันว่าแบบ
อยากจะมีคอนเสิร์ตเดียว
ครั้งหนึ่ง
no แต่พี่กับแม่เลยนะไม่ชอบการเป็น guest จริงก็ลูกเห็นไหมล่ะแม่ไม่เคยมีเลย
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีติดต่อมานะให้ทำอย่างเงี้ยพี่ชมพี่ชออะไรเงี้ยแต่ไม่เอาไม่อยากรับผิดชอบ
เออ
พี่ว่า
กี่ครั้งที่ปฏิเสธไป
โอ้ย จะมาจะ
มันมาทุกปีใช่ไหมเชื่อว่า
เนี่ยของนี่อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ชอดอันนี้อะไรเงี้ยแบบแม่ไม่เอาเลยอะไรเงี้ยแม่ไม่รู้สึกว่าไม่มีความสุขตรงเนี้ยไม่มีความสุขตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนมาดูคนก็จะคาดหวังเนาะทีนี้ถ้าเกิดพี่รับผิดชอบเยอะมากไปเงี้ยถ้าเกิดว่าโอ้โหมันทำไม่ได้ทั้งหมดล่ะอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งปลีกย่อยออกมาที่เรารับนะไอ้ปลีกย่อยตรงเนี้ยเราทำให้เต็มที่ดีกว่าให้มันเกินตรงนั้นน่ะดีกว่า
เออ มันกดดันเรามากเกินไป
ด้วยนะแม่ว่านะมันบอกว่าเก่งว่ะคนที่แบบเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตตัวเองได้พี่ เก่งนะ ไม่เอา
แสดงว่าเราคิดมาดีแล้วที่จะไม่อยาก
ใช่แม่รู้ตัวเองดีแม่รู้ตัวเองแล้วก็รู้ในความพอใจของตัวเองอะไรเงี้ยแค่นี้พี่พอใจแล้ว
อืม ในอนาคตก็ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เอาอ่ะแบบยังนะณเวลานี้เลยนะถึงปัจจุบันนะลูกนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งพี่มารู้สึกว่ามองตัวเองแล้วแบบ เรามีศักยภาพนั้นพอแล้วเหรออะไรเงี้ยยังอ่ะลูกแม่ยัง
แต่ว่าเรื่องมูเราก็ไม่ถอยถูกปะล่ะ
แย่ขี้หว่า
เรื่องมูเราก็ไม่ถอย
คือแต่แม่ไม่ได้มูแบบว่ามั่วตัวนะมันจะมีเหตุให้เราต้องไปไอ้อย่างที่ลูกเห็นที่ข่าวที่แม่ไปเวียงจันทร์น่ะ
เออเออ
เมื่อ3 ปีที่แล้วก่อนโควิดอีกนะ
เออ
แม่ศรีเมืองรู้จักใช่ไหมที่เวียงจันทร์น่ะ
จ้ะใช่
มันมีเหตุที่ว่า พี่แหม่มพาแม่ไปถ่ายรายการ
ที่แม่สีเมือง
แต่แม่ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเลยว่ามีแม่ศรีเมืองอยู่ที่เวียงจันทร์แม่ไม่รู้เลยบังเอิญว่าได้ไปถ่ายรายการผู้หญิงมาหากินแล้วบังเอิญว่าเขาบอกว่าเอ้ยไหนๆมาถึงที่นี่แล้วขอซี่อะไรเงี้ยบอกอ่ะก็ได้ก็ได้ไหนมาไหนๆก็มาแล้วเนาะแม่ก็เลยขอแต่แม่เป็นคนที่เวลามัวแม่จะเป็นคนที่ไม่ขออะไรเวอร์วังนะลูก
จ้ะ
โหแบบโหที่มันเวอร์วังไม่เราจะขอในสิ่งที่พอเป็นไปได้ทุกครั้งจริงๆลูกบางคนชอบขอให้ได้รวยร้อยล้านพันล้านเป็นสิบล้านแต่แม่ไม่เคยแบบนั้นเลยนะ
ค่ะ
แม่จะขอในสิ่งที่ มันพอเป็นไปได้เว้ยอะไรเงี้ยแบบไม่เหลือบักกว่าแรงอะไรเงี้ย
แสดงว่าไอ้ที่มันเป็นข่าวออกมาอันนั้นคือคลิปเก่าหรือคลิปใหม่แม่
ก็คือ
ที่แม่ไปร้องเพลง
พอแม่ไปขอแม่ศรีเมืองเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหมล่ะพอได้สมปรารถนาที่ท่านเมตตาแม่ก็จะไปแก้บนนั่นแหละแล้วโควิดมาไง แล้วก็เลยไปไม่ได้ไง
อ๋อยังไม่ได้ไป
ก็เลยยังไม่ได้ไปมันก็ค้างคาใจอะไรเงี้ยพอแม่มีเวลาปุ๊บไม่รีบไปเลยอะไรเงี้ยแต่นี่พอไปถึงปุ๊บต่างบ้านต่างเมืองเราก็ต้องทำให้มันถูกประเพณีเนาะหนึ่งแต่งตัวให้รัดกุมมึงไม่ใช่ไปมึงจะมาใส่ทรงใส่สั้นคอลึกก็ไม่ได้ลูกก็เห็นว่าแม่ก็ใส่ขายาวเสื้อคอปุ้งคอปิดและที่สำคัญพอไปถึงปุ๊บก็ไปขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสก่อนเอาถูกไหมล่ะเราก็ต้องไปถ้าพูดเป็นเปรียบเป็นแบบภาษาชาวบ้านคือเจ้าของวัดนะ
ใช่ใช่
เราก็ต้องไปขออนุญาตท่านก่อนเราก็เราขออนุญาตว่าเราจะมาทำอะไรหนูแต่งตัวนี้ได้ไหมก็ท่านอนุญาตเลยว่า
แต่ว่าคนก็ไปเมามาดราม่า
แม่ถามหน่อยถ้าเกิดแม่ไปขออนุญาตท่านแล้วท่านไม่อนุญาตเงี้ยแม่ทำได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำ
แล้วไม่ใช่แค่ท่านเจ้าอาวาสนะลูกมีตำรวจประจำวัดนะ
จริงป่ะ
มี
อ๋อที่นู้นเขามี
ค่ะมีตำรวจประจำวัดก็ไปขออนุญาตตำรวจประจำวัดต่ออีกเสร็จแล้วก็ไปขออนุญาตญาติโยมที่เขามาไหว้พระแต่บังเอิญว่าวันนั้นนะที่แม่ไปอ่ะไม่ใช่วันพระคนเลยน้อยโชคดีก็แม่ก็เลยงงออกมาว่ามันเป็นบ้านได้ไงวะอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบทางคน เขาจะดราม่ากับเราถูกปะแต่เราไม่ได้เก็บมาคิดอะไรใช่ไหม
ไม่โอ๊ยไอเป็นเรื่องพวกนี้แบบว่าถ้าเกิดเราทำอะไรถูกต้องแล้วนะพวกนี้ทำอะไรแม่ไม่ได้หรอกแม่เป็นคนไม่เสพโซเชียล
ใช่อ่า แต่เราก็ไม่นอยไม่อะไร
โนเลยเพราะแม่เป็นคนที่ไม่อ่านเม้นต์ไม่ค่อยเล่นโซเชียลไม่ค่อยเสพโซเชียล
โอ้ยอันนี้แม่ก็เลยแบบว่า แข็งแรงเพราะเราทำทุกอย่างถูกต้อง
ถูกต้องลูกอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปถึงปุ๊บไปถึงก็ไปแหกปากร้องเพลงเลยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าว่าตายห่าเลยนะ
อันนี้ก็บ้าเออ อันนี้ก็เป็นบ้า
ไม่ต้องไปที่เวียงจันทร์หรอกขนาดที่บ้านเราอะที่แม่ไปมูอีกที่หนึ่งอะแม่ก็ไปขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสก่อนไม่ต้องต่างบ้านต่างเมืองแล้วบ้านเราอะ
ตั๊ก ศิริพรมูทุกที่ขออนุญาตทุกที่ถ้าจะแก้บนอะไรที่แบ่บ
ใช ใช่ลูกเฮ้ยแต่พูดถึงนะไอการแก้บนอะในการร้องเพลงอะแม่มันนึกนั่งนึกดูนะตอนที่แม่ประกวดสยามกลการอะตอนนั้นแม่อายุ16-17เองนะ น่าจะเป็นในยุคแรกๆเลยมั้งที่แบบใช้วิธีการแบบว่าเวลาไปบนอะ ร้องเพลงอะแม่เป็นน่าจะเป็นยุคแรกๆเลยนะแม่จำได้เลยว่าแม่ไปขอท่านท้าวมหาพรหมอะ ตอนนั้นแม่อายุ16อะประกวดสยามกลการ
ตอน เสียมกการ
แล้วก็ไปขอท่านดึกแล้วด้วยแม่ไปตอนดึกแล้วด้วยไม่มีคนเลยหาแม่ไปดึกแล้วหรอกอะแม่ก็ขอบนว่าขอให้หนูได้ตำแหน่งเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งนึกว่าแล้วเราจะถวายอะไรท่านดีล่ะถ้าเกิดท่านเมตตาอะไรเงี้ยอยู่ดีมันอะไรมันมาดลจิตดลใจให้แม่บอกว่าร้องเพลงสิ แล้วแม่ก็ไปร้องเพลงถวายท่านพอได้ตำแหน่งนักร้อง
เพราะเราได้ตำแหน่งจริง
จ้าอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็มีคนแบบว่า
ถวายเสียงได้ด้วย
มาแก เนาะอะไรเงี้ย
original ต้นแบบ
ใช่
เอออยากจะบอกอะไรคนที่แบบว่า มีความ ตามหาแบบว่า สิ่งความสำเร็จ
ลูกอย่างเงี้ยอ่ะลูกก็เป็นคนไทยเหมือนแม่แหละเขาเรียกว่าอะไรที่พึ่งทางใจอ่ะ
อะไร
เพราะฉะนั้นนะไอสิ่งที่เราบอกว่าเราไปมูไปบนไปอะไรก็ตามอ่ะเราอย่าลืมด้วยนะว่าเราทำที่ไหนไว้บ้างต้องอย่าลืมเลยนะสัจจะอะไรพวกนี้คำสาบานนี้ห้ามลืมแล้วก็พี่มีความรู้สึกว่า ในการที่เราจะไปขออะไรสักอย่างเนี่ย อย่าให้มันเวอร์วังมั้งไม่รู้นะเรามันต้องพอที่มันที่เป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็และที่สำคัญคือว่า ในการไปมูคือไม่ต้องมันต้องไม่สเปะสปะไปทั่วอะไรเงี้ยไม่รู้คิดอย่างนั้นปะล่ะแต่
เพราะเราก็ไม่ทำไปทั่ว
no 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 ของแม่ก็มีเนี่ยทางของตาไข่ป่ะตาไข่แม่ก็ไม่ได้ตั้งใจไปมู เพราะว่าเราก็คิดว่านครศรีธรรมราชเนี่ยโหตั้งใจบินไปเลยเพื่อไปมูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะไปง่ายๆเนาะ ก็ไปถ่ายรายการอีกอะ
เหมือนเรื่องบังเอิญพาเราไป
มาใช่ในการที่แม่จะมูแต่ละมันมีสิ่งอะไรสักอย่างพาเราไป นะตอนที่ของตาไข่แม่ไปมูเพลงดึงดันนั่นแหละ
โอ้โห
ของตาไข่อะบอก
มีหน้า
ขอให้เพลงนี้ได้100 ล้านวิวขึ้นไป
เราได้
นะคะตาไข่แล้วก็เดี๋ยวหนูอ่ะจะร้องเพลงให้ท่านฟังแล้วเอาตลกมาเล่นให้ท่านดูด้วยแล้วก็ถวายหนังตะลุงด้วยมาแล้วแม่ก็ไปแล้วก็ทำ
นี่คือกุญแจเนาะกุญแจ
อะไรเงี้ย
ลองดู
แต่ว่ามีบางที่ลูกที่แม่ไปแล้วไม่ได้ก็มีมันก็อยู่ที่บุญสัมพันธ์จริตเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ โอเคแม่ขอบคุณนะ
แจ็คกี้มา
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.